สวัสดีครับผม เจอกันอีกครั้งนะครับกับ Chai Channel นะครับ ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ หลังจากเจอกันหลังจากห่างหายไปนานนะครับ ไม่ได้ทำคลิปมาร่วมๆก็ประมาณเกือบ2 เดือนนะครับ ด้วยภารกิจอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็ประเดิมคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็อันนี้เป็นมะเขือเทศนะครับ พันธุ์ซาลาลีโน่นะครับผมก็อันนี้เพาะไว้แล้วนะครับ คือต้นมันใหญ่แล้ว พร้อมที่จะแยกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ตอนแยกนะครับผม รุ่นนี้เป็นรุ่นทดลองนะครับ ยังไม่เคยปลูกนะครับ ทดลองครั้งแรกนะครับ ผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้นะครับ ว่ามันจะสำเร็จไหมก็มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ นี่ครับก็มีพนักงานปลูกนะครับ พนักงานปลูกกำลังดึงอยู่ครับ อันนี้รากมันพันกันครับรากมันยาว เดี๋ยวเราตามไปดูเลยนะครับ ว่าเขาจะเอาไปทำยังไงนะครับผม อันนี้ก็ผักก็จะโทรมๆหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาดูแลนะครับ ภารกิจเยอะครับช่วงนี้ก็นี่นะครับผม ก็วิธีใส่นะครับก็คือกำรากให้มันอยู่รวมๆกัน แล้วก็ใส่เหมือนปกติเหมือนปลูกผักไฮโดรทั่วไปนะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็1กล่องนะครับ จะใช้2ต้นนะครับ ส่วนไอ้รูที่ว่างๆตรงเนี้ย ผมก็จะหาแผ่นมาปิดนะครับ ผมก็ให้มันเหลือ2รูนะครับ ก็ความคิดผมนะครับ ก็จะดึงเชือกจากหลังคาตรงนี้นะครับ ดึงลงมานะครับ ให้มันเลื้อยนะครับ ผมเนี่ยให้ต้นมันเลื้อยนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่ทำนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปต่อไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีเชือกนะครับ มีเชือกแบบว่าเชือกตาข่ายหรือว่าเชือกอะไรผมก็ยังไม่รู้นะครับ ว่าจะเอาเชือกอะไร ก็ให้ดูไปก่อนนะครับว่าจะทำยังไงนะครับ ก็อันนี้เป็นมะเขือเทศนะครับ พันธุ์ซาลานิโนนะครับ ก็มีหลายต้นนะครับ2 4 6 8 10 12 ต้น 14 ต้นนะครับ ทั้งหมด 14 ต้นนะไอตอนนั้นยังไม่อันนั้นยังไม่เอามาลงนะครับ ผมก็ อันนี้เป็นรุ่นทดลองนะครับ เพราะว่ายังไม่เคยลองปลูกนะครับ ว่าจะเป็นรุ่นทดลองว่ามันจะโอเคไหมหรือว่ามันจะตายหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยปลูกในน้ำนะครับ ส่วนมากเขาจะปลูกแต่ในดินนะครับ เพราะว่าในน้ำเนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครปลูก หรือว่ามีคนปลูกแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาปลูกยังไงนะครับ ผมก็เลยมาลองปลูกลองดู คืออยากรู้ครับว่ามันปลูกได้ไหม ถ้าปลูกได้ก็จะเป็นพืชอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เสริมจากพวก red oak red cos พวก ไออะไรต่างๆนะ green cos green oak อะไรแล้วแต่นะครับ ก็ รุ่นทดลองปลูกนะครับ ตอนนี้ ก็ ผักก็เหลือแค่นี้นะครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามัน ไม่ค่อยได้ทำครับ เพราะว่าภารกิจเยอะครับ
เอาเฮ็ดบ่เนาะ
บอครับ ก็ตอนนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับ ก็ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะมาผูกเชือกให้ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมเตรียมสแลนไว้แล้วนะครับ เพราะว่า กันร้อนครับ เผื่อมันไม่ชอบอากาศร้อนๆมันก็จะได้ไม่เหี่ยวไม่เฉานะครับ ผม ก็คลิปนี้น่าจะ มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube Chai Channel ด้วยนะครับ ก็ ส่วนวันนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม